ป๊าด ตาย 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 ป๊าด โอ้ย อาย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย โอ้ย เอื้อยเฮาเด้อจ้ะ พ้อไว้ โอ้ย พี่น้อง
เอาไปเลย
โอ้ย
เกิดมาเฮาก็เคยเห็นนี่ล่ะ เฮาก็เคยเห็นนี่ล่ะ เห็ดปวกหมู่ใหญ่ปานนี้
ผู้เห็น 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 ผู้เห็น
วาย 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 วายแล้ว กราบ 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 ก็เคยเห็นหมู่ใหญ่ปานนี้พี่น้องเอ้ย เกิดมาพี่น้องเอ้ย เฮาก็เคยเห็น โอ้ย โอ้ย น้ำตาสิไหล
ลบเอา ลบ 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 ลบ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น
โอ้ย อย่างไรเด้อจ้ะพุ่น โอ้ย มันคักมันแน่จ้ะ
โอ้ อันซ้อน อันซ้อน อันซ้อนพี่น้องเอ้ย ตาย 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 พี่น้อง พ้อแล้วเด้อครับพี่น้อง เห็ดปวก หมู่แรกแหกหมานครับ บานแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ เอาก่อนครับ เนื่องจากว่าไปคนละหม่องกับแม่ปิ๊กนะครับ ใส่มีดเด้อครับของผม นะครับ โอ้ย พี่น้อง ขาบางอย่างยาวเลยครับ พวกขายาวๆ ครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้งัดกัน อย่าหักเด้อมีดเลย มีดอกจูมอยู่นะครับทั้งหมด นี่ครับ อึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวครับ งัดใหม่ก่อน งัดใหม่ งัดใหม่ โอ้ย สวยๆ เลยครับนี่ ดอกนี่ มีอีกดอกหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ นี่ครับ ไฟอาจสิแยงจักหน่อย มันก็เลยสิบ่เห็นคักปานใด เนื่องจากว่ามันบ่ทันได้แจ้งปานใดนะครับ บ่ทันแจ้งปานใดก็เลยได้ใส่ไฟนะครับ เอ้า เอ้า แม่ปิ๊กเอิ้นทางพุ่นล่ะ สงสัยสิพ้อคือกันครับ เดี๋ยวเด้อ ครับ พี่น้อง พ้อแล้วครับ หมู่หนึ่งครับ
เป็นติดขาบ่ได้ คนหลาย
เอ้ย คนก็หลาย เห็ดก็หลายเด้อพี่น้อง โอ้
น้องให้ดอกบาน น้องมาพ้อว่าหันแฟนเจ้าน่ะ
ครับ หมู่นี่ก็หลายเด้อครับพี่น้อง หมู่นี่ก็หลายคือกันครับ
ว่าหันเพิ่นสิมาญาติ
โอ้ย พี่น้อง ยาวไปทางพุ้นเลยครับ พุ้น ในๆ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ แต่ผมจะเอากล้องไปแพนให้เบิ่งใกล้แล้วครับ นี่ครับ เห็ดปวก ป่านี่เป็นป่าเห็ดปวกอีหลีเด้อครับพี่น้อง ป่าเห็ดปวก ซึ่งอยู่คนละหม่องกับป่าเก่าเนาะ เป็นป่าใหม่แต่ว่าอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันครับ
แต่ว่าเริ่มเฒ่าแล้ว
เริ่มเฒ่าแต่ว่าเอาไปแกงก็แซ่บเด้ เห็ดปวกบ่คือเห็ดแนวอื่น
เฒ่าแล้วก็บ่อัน บ่ร่วงเนาะ
แม่น
เวลาล้างเวลาหยังก็ง่าย
เห็ดปวกนี่พิเศษคือว่ามันเฒ่าปานใดเฮากินก็แซ่บครับ มันบ่หยาบคักนะ ยำก้อยๆ คือเก่า บางเทื่อการเก็บเห็ดนี่มันต้องมีผู้นำทางเนาะแม่ปิ๊ก คันขาดผู้นำทางนี่
ก็บ่รู้ว่า
บ่รู้ว่าจุดใดมันออกบ่ออกนะครับ คันเฮาบ่มีผู้นำทาง นี่โชคดีเนี่ยเฮามีผู้นำทางนะครับ นี่น้องที่อยู่บ้านแถวนี้แหละครับ เขานำทางมา
น้องพ้อหมู่ใหญ่คือได้อยู่คันได้ลุกขึ้น
ครับ หลายเลยครับพี่น้อง คราวเดียวใกล้เต็มตาแล้วครับ เขาก็เข้ามาได้นี่ครับพี่น้อง เบิ่งติ เพิ่งสิเข้ามาครับพี่น้องเอ้ย มันเพิ่งเหยียบแล้วบ่นี่ นี่แม่นบ่นี่ บ่แม่นครับ โอเคครับพี่น้อง ไปชมอีกคลิป คลิปหน้าครับ ปื๊ด พี่น้อง
เอาเลยเนาะ
โอ้ พ้อแต่แนวเดียวแล้วครับพี่น้อง ป่ามันอยู่ใกล้กันกับป่าเก่าเนาะ พ้อแต่แนวเดียวครับพี่น้องเอ้ย ปวกทั้งนั้นเลย ปวกทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย
หวานพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
หอยกินแน่ มดกินแน่ครับ แต่ก็ยังงามอยู่เด้อครับ
ขาดอกมันบาน เอาขายาก
ยังสวยๆ อยู่ดอก มันเป็นหมู่น้อยเด้อครับพี่น้อง ทางในพุ้น ทางในพุ้นครับพี่น้อง ขออภัยเด้อครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ราชการนะครับ ที่บางเทื่อบางทีเฮาก็บ่อยากบอกพิกัดตำแหน่งปานใดเนาะ ย้านเพิ่น
บอกบ่ได้เลย
ย้านเพิ่นยาก เพราะว่าที่เข้ามาเนี่ยก็คือคนเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดงานอยู่แถวนี้แหละครับ เพิ่นก็เลยพามาครับ
รถก็ต้องจอดแอบๆ
ครับ รถเฮาก็จอดแบบว่าแอบๆ ที่สุดครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสถานที่ราชการนะครับ แถวอำเภอเมืองอุบลเด้อครับพี่น้อง บอกได้แค่นี้ล่ะ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ เวลาเก็บเห็ดเฮาก็เก็บด้วยความเงียบอีหลีเด้อครับ เฮาส่งเสียงดังบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการครับ ย้านเพิ่นรำคาญนะครับ ย้านเพิ่นบ่ให้เก็บ ย้านเพิ่นบ่ให้เก็บ <laughs> โอ้ ครับพี่น้อง อื้อหือ บ่หน่อยเด้อครับ หม่องนี้ หมู่นี้ก็ได้ครับ หมู่นี้ก็บ่หน่อยครับ มีแต่ว่าผู้ขุดสิมีแฮงขุดบ่นะครับ ย้านผู้ขุดเบิดแฮงก่อนล่ะครับ มื้อนี้นะครับ เบิ่งกะต่าก็ได้ครับ เฮาก็ได้หมู่เดียวนะครับ นี่หมู่ที่สองกำลังขุดอยู่นี่ครับ หมู่เดียวก็เคิ่งต่าล่ะครับพี่น้อง แม่นสิบ่แม่นดอกตูมก็ซ่างนะครับ คือเห็ดละโงก เอ้ย เห็ดอัน ไอ้ ครับ มันเป็นเห็ดที่ดอกบานก็กินแซ่บนะครับ เห็ดปวกนี่ครับ นี่ครับ บ่แม่นแต่เท่านี้นะครับพี่น้อง ผมสิแพนกล้องไปเบิ่งทางใน นี่ครับผม แม่นเบิดครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ สองหมู่นี่เต็มตาเลย มื้อนี้สิเที่ยวเอากะต่าไปไว้จักเที่ยวบุครับ <laughs> เพราะว่าสองหมู่นี่จังได๋ก็แล้ว หมู่นี้แล้วนี่เกือบเต็มตาเลยล่ะครับเนี่ย เอาหมู่นี้แล้วแล้วนี่
โอ้ย เสียดายเด้อ เฒ่าคัก
งัด เดี๋ยว ผมงัดซอยกัน งัดซอยกัน เดี๋ยวผมงัดซอยนะครับ นะครับ งัดซอยแม่ปิ๊กนะครับ ผมเอามีดงัด เพิ่นเอาเสียมงัด
งัดก็บ่ได้เนาะ ฮากไผ่โดด
นะครับ มีดงัดซอยอยู่ เดี๋ยวผมสิงัดให้แม่ปิ๊กเป็นผู้เก็บนะครับ
เดี๋ยวงัดไปโลดไป
เดี๋ยว มันต้องถ่ายนำกันไปนำเด้ มันต้องงัดซอยกัน เก็บซอยกันล่ะ
มันค่ายหาไผ่มันเอาบ่ได้เลย
นี่ครับพี่ครับพี่น้อง ก็งัดยากพอสมควรอยู่ครับ เนื่องจากว่ามันเป็นฮากไผ่นะครับ ข้างล่าง ฮากไผ่มันเป็นแน่นเลยครับ ฮากไผ่ข้างล่างนี่แน่นเลย
เท่าที่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย เท่าที่เอาได้
นี่ครับเจ้าของเขาครับ นี่ครับ นี่เจ้าของเขาครับนี่
กินจนมุ่นเอเล่เลย
กินจนมุ่นเอเล่เลยครับ
กินแบบยายอ่ะ เพราะว่ามันหลาย เขาก็กินแบบยายไปเลย วู้ฮู้ ไอ้บิด
น้องกับอันนั้นเขาเอิ้นกันบ่ เขาบ่ได้เอิ้นเฮาดอก
ไอ้วิทย์มันเอิ้นหาหมู่ ไอ้ลูกไอ้หลานมันหูอยู่
เสียบแล้ว เสียบแล้ว งัดแล้ว ส่วนใหญ่ก็สิเป็นหอยนี่แหละครับ นี่ครับ
หอยหวานบ่ เขาว่าเป็นหอยเดือ หอยหวาน
นี่ครับ คือตัวกินเห็ดครับ ที่มันเป็นโบๆ แหว่งๆ นั่นก็คือหอยแหละครับ สุดยอดครับเนี่ย ให้สัญญาณกันนะครับ พวกที่มาเก็บเห็ดนำกัน ว่าอยู่จุดใดจุดใดนะครับ
นี่ล่ะ
ผมเก็บบั้งนะครับ
โอ้ย กระดอกมันบาน
โอ้ย นะครับ ขาขาด พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าผมสิบ่ได้ขาปานใดนะครับ ติดฮากไผ่ ยายไม่ปิก เก็บฝั่งพุ้นนะครับ ผมจะเก็บฝั่งพี้ อุ้ย อุ้ย ดึงอันนี้ขึ้นถืก โอ้ย ตาย ขออภัยเด้อครับพี่น้อง ดึงขึ้นมันเลยพาเห็ดไปนำเลยครับ นี่ครับ ต้องบีเอาจากนี่นะครับ บีขี้ดินออกครับ กะซั้นขาขาดเลยครับพี่น้อง เพราะว่าดินมันจับกันนะครับ เพราะมันเป็นฮากไผ่ โอ้ บ่ได้ฮากซ้ำครับพี่น้องเอ้ย งัดยากเติบอยู่เด้อครับ ฮากไผ่ล้วนๆ เลยครับ นะครับ นี่ครับพี่น้อง หมู่ที่สองนะครับ ใกล้เต็มตาแล้ว แม่ปิ๊กก็งัด เพราะแม่ปิ๊กนะครับ นี่เหลือประมาณห้าหกดอกแล้ว เจ้างัดซะ เหลืออยู่ห้าหกดอก ปุ่นบักหอยครับ เบิ่งครับ เพิ่นจอบอยู่ใกล้ๆ นี่ <laughs> ครับ มีเห็ดอยู่ไส มีเขาอยู่หั่นล่ะครับนี่ เห็ดอยู่ไหนเธอก็จะอยู่นั่นนะครับ อาหารของเขาครับ เรียกว่าห่วงโซ่อาหาร เป็นห่วงโซ่อาหาร เห็ดนี่ก็เป็นอาหารของหอยนะครับ หอยนี่เป็นอาหารของหยังบุบัด เป็นอาหารของคนบ่ <laughs> ครับ สองดอกสุดท้ายครับ ครับพี่น้อง คนเริ่มมาหลายเลยเด้อครับ เสียงโว้ยโว้ยหลายแล้วครับ โอ้ย คนมาหลายครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปใหม่ ผมถ่ายทุกมุมเลยครับพี่น้องเอ้ย ถ่ายเบิ่งทุกมุมเลยครับ ว่ามันอลังการปานใดครับ
เอาขาบย่าง
ครับ ปื๊ด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย โอ้โห อลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ้ย อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย ปื๊ด ปื๊ด แม่ปิ๊ก โอ้ย สุดยอดเลยครับ สุดยอด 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 โอ้ย ลงมือขุดครับอันนี้
ลุกขึ้น ลุกขึ้นมา
สุดยอดเลยครับพี่น้อง ปื๊ด พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง
ไปเสียมไผไป โอ้ย เสียมผิดอันตัวนี้
โอ้ย ตื่นเต้นครับพี่น้อง กิ้มซอยกันเลยเด้องานนี้ กิ้มผู้เดียวรับรองว่าบ่แล้วง่ายครับ เกือบ 2 ชั่วโมงจังสิแล้วครับ สาวนงกะกิ้มครับ แม่ปิ๊กกะกิ้มครับ สาวเจ้ยกะกิ้มครับพี่น้อง กับบ่าววิทย์ โอเคครับพี่น้อง ปุ่นกำลังงัดทางงัดอยู่ครับทางนี้
สุดยอดเลย หมู่นี้เป็นหมู่ที่สามัคคีครับพี่น้อง
อู้
เฮ็ดปวกหมู่นี้
พ้อนำกันเลยครับพี่น้อง ย่างมาจะเอนำกันเลย โอ้ สุดยอด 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 เบิ่งนี่ล่ะครับ บ่แม่นจิ้มผู้เดียวนะ บ่แม่นหมู่น้อยนะครับ จิ้มสามคนคือสี่คนครับ
บ่ต่ำกว่า 500
โอ้ย นะครับ เอาละครับ อันนี้มัน พี่น้อง คลิปไผคลิปมันแหละครับ
ผมว่าภาพบรรยากาศแบบนี้หาเมืองไทยบ่ได้เด้
แม่น หาเมืองไทยบ่ได้ละบรรยากาศ
แทบสิบ่มีเลย
เอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เบิ่งเห็ดครับพี่น้อง เบิ่งเห็ด ผู้งัดก็งัดอยู่ซั่นล่ะครับ
ผมเอามุมนี้เลยเด้อนี่ ผมเอามุมนี้เลยล่ะ
โอ้ย สุดยอด สุดยอด
เอาเลย
ว่ามันมีปีกแล้วไห้ไปนำหมด จิ้มไปนำหมด แล้วตื้นตันใจนะครับ
เนี่ยมาหอบว่าท่านเอิ้นหมู่ได้เก็บของดีๆ
ครับ
เขามาเบิ่งมุมใกล้ๆครับ
เบิ่งครับ
โอกาสนี้หนึ่งในแสน
หนึ่งในแสนเลยเหรอ
หนึ่งในแสน โอกาสแบบนี้ อีหลีครับ
เอ้ย พี่น้องเลย
มาครับพี่เจ้าเนาะ มามุมกันไป
สุดยอด สุดยอด
นี่เลย ตัวนี้เลย ที่ถูกขึ้นไปเติม
อิ่มเอม
สุดยอดเลยครับ พี่น้องเอ๋ย เกินคำบรรยายแล้วครับพี่น้อง เกินคำบรรยายแล้วครับ เพราะว่า
ผมเกิดมาไกลเคิ่งคนกันนี่แหละครับ
แม่น เฮาก็พ้อนี่แหละครับ
บ่ทัน 50 บ่ทัน 40 อยู่
เคิ่งคน 30 ครับ ก็เคิ่ง
เบิ่งเอาครับ ขึ้นน้ำไว้ก็หลายนะครับ ตุ่มๆ งามๆ เลยครับ หมู่แรกในชีวิตที่เห็นครับแบบนี้
แม่นครับ แม่นอีหลี
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ที่หมู่ใหญ่ขนาดนี้ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บ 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 เก็บ
ใส่มือเลยนะ
ปื๊ด พี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ตื่นตันใจ จ่อกันเข้ามาแล้วครับพี่น้อง จ่อกันเข้ามาแล้ว
ผู้ใดดำหน้าบ่
หัวไก่สิซนกันแล้วครับพี่น้อง หัวไก่ซนกันแล้ว หัวไก่ซนกันแล้ว เอา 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 เอา
พี่น้อง
ใกล้แล้วครับพี่น้อง
แม่นเลยจังซั่นเถอะ
เอา ดึงเลย โอเค โอเค นั่น โอเค อันนั้นดอกหนึ่ง พี่ครับ ดอกบานสี่ดอกนี่ นี่ใกล้ๆ ครับ
เดี๋ยวเราก็เสียสละให้ดี
อื้อ พี่น้องเบิ่ง เป็นภาพที่หาเบิ่งยากเด้อครับ เซียนเห็ดสามเซียนมาเก็บเห็ดหมู่เดียวกันนะครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ ด พี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ย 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 ตาย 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 ตาย
อันไหนมาแน่บาดนี้
สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ด้านซี่โครงเหรอครับบัดนี้ ครับพี่น้อง ผมซูมกะต่าให้เบิ่งครับ
หันหน้ามา หันหน้ามาเอ้ย
โอ้ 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 ซูมกะต่าให้เบิ่งครับ เห็ดหมู่เดียวได้ครับ มันสามกะต่าครับ เห็ดหมู่เดียวสามกะต่า
ไป ไป ไป
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอด บ่าววิทย์ยกมือกัน ยกโป้ให้หน่อย สุดยอด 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 นี่ครับ เซียนเห็ดเพิ่นเรียงกะต่าให้เด้อครับ พี่น้อง แต่แม่นผมเรียงเองนั่นติครับ จังซี่เลยครับ สภาพนี่ออกมาจังซี่เลยครับ นี่ครับ แม่เปียกไงหนาเหมือนกัน มื้อนี้ข้อยเครียดให้เจ้านะ แม่เปียก ข้อยบ่ได้ถ่ายเห็ดตอนเจ้าได้เห็ดปวกครับพี่น้อง โอ้ย หมู่บักใหญ่หนึ่งนี่ครับเนี่ย
คนหลาย
พอดีคนหลายนะครับ ผมกับเพิ่นแยกกันหานะครับ เพิ่นก็เอิ้นหาผม โทรหาผมจั่งใดก็บ่ติดนะครับ เนื่องจากว่ามันบ่มีสัญญาณ แล้วบาดนี้คนก็มาใกล้เพิ่นเรื่อยๆ นะครับ เพิ่นเลยตัดสินใจขุดก่อนผมครับ ปัญหาหากันเห็นแล้วก็คือ เพิ่นขุดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ เลยได้ออกมาสภาพนี้แหละครับ งามเป็นงามครับพี่น้อง อันนี้คือกำลังเลือกครับ
ดอกบานแน่มัน
ครับ เป็นสองกะต่าครับมื้อนี้พี่น้อง หมานเป็นหมานเลยนะครับ หมานบ่แม่ปิ๊กมันก็นะเบิ่งหน้า
หมาน หมานครับ จะสิเป็นหมาน จะสิเป็นหมาน
ให้น้องนะครับเรียงให้นะครับ ปกติผมก็มาลุ่มมารวยเอาเลยนะครับเด้อ นี่งามเป็นงามครับพี่น้องเอ้ย นี่ ขอเวลาให้น้องเพิ่นกับแม่ปิ๊กเพิ่นจัดกะต่าจักหน่อยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังสิมาเบิ่งนำกันครับว่างามส่ำใดครับ ได้น้อยได้หลายส่ำใด ตอนนี้จัดกะต่าแล้วกะต่าหนึ่งครับ ตาที่สองกำลังเรียงอยู่ครับ ครับพี่น้อง นี่คือผลงานมื้อนี้นะครับ อันนี้กะต่าแม่ปิ๊กนะครับ อันนี้กะต่าผม อันนี้ของบ่าวลานสาวนงนะครับ พี่น้อง มื้อนี้หมานเป็นหมานครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจารย์ดงพาเลาะให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ